ย เราคนโคราชมาเจอกันก็ต้องประชันกันสักหน่อย เอากันให้มันอย่าให้กร่อยเล่นกันสักหน่อยเอาไหมนาง
เดี๋ยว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 พี่ เฮ้ย อยู่ๆมาเจอหน้ากันแกจะชวนเอาเลยนี่
โอ้ย ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
เออพอเจอหน้ากันก็ชวนเอาจะบ้าหรือเปล่าล่ะคุณพี่นี่ลูกพ่อแม่เขามีมาพูดอย่างนี้ไม่น่าฟัง
โอ้ยยายแตน แกก็คิดไปได้แบบนั้นเนาะ
กระจักเราอยู่ๆพอเจอหน้ากันแกบอกมาชวนเอากันให้มันฉันก็คิดไปโน่นนะเนาะ
ถ้าเกิดฉันชวนอย่างนั้นฉันจะมาชวนต่อหน้าคนอื่นเขานี่
หรือว่าแกไม่คิด
คิด นิดนึง แต่ฉันไม่ได้คิดอย่างนั้น
อะยังไง
โอ้ยนี่แกฟังไม่ได้ซับแล้วแกยังจับเอาไปกระเดียดนี่ที่ฉันชวนนะฉันให้เกียรติแกยังกระเดียดคิดไปอีกทาง
ไม่รู้แล้ว <laughs> จักจีว่ายังไงเนาะ
ที่ฉันชวนเอามันมันละนี่ฉันชวนมาดวลเพลงจะได้รู้ไปว่าใครมันเก่งพี่ชวนเอาเพลง
นั่นนั่นนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาอะไรอีกนั่นเอาอีกนั่น
พี่ชวนดวลเพลงดอกเด้ออีนาง
ถ้าอย่างนั้นก็แล้วไปถ้าอย่างนั้นจัดมา music
มา
ชัยยา
ชัยยาปรบมือได้ละ
ชัยยาชัยยา
ชัยยาชัยยาชาติชาย
ชัยยา
ยา ชัยยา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 ชาติชาย
ชัยยาชัยยา
พี่เนี่ยมาอยู่กรุงเทพนานแล้ว เวลาพูดไปพูดมาเนี่ยมันจะตกภาษาฝรั่งบ้างภาษากรุงเทพบ้างมาอยู่โดนแล้ว
ใช่ไหม อ๋อมาอยู่แค่โดนแล้ว
นางอยู่บ้านนอกทำอะไรอยู่
อ่ะ ถามอยากรู้ก็ถามมา
เป็นคนโคราชแต่ว่ามาอยู่ไทยโดนคำพูดคำจาอาจปนโอเคภาษาฝรั่งแกอยู่บ้านนอกนะแกทำอะไรแตนแกอยู่บ้านนอกนะแกทำอะไรเลี้ยงหมูเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่หรือทำไรปลูกยาง
แกอยากรู้ใช่ไหมว่าฉันทำอะไร
อยากรู้อยากรู้บอกหน่อย
ฉันจะบอกให้ก็ได้ ฉันอยู่บ้านนอกแม่ให้ฉันเลี้ยงควายมีทั้งควายน้อยควายใหญ่ควายดำควายดอนควายด่าง
โอ้ย คือเลี้ยงหลายควายแท้มีควายอะไรบ้าง
ก็ ควายก็บ้านมันมากพี่มันมากมันเยอะ
มีควายอะไรบ้างควาย
ควายน้อยควายใหญ่ควายดำควายดอนควายด่าง
แล้ว แล้วที่พูดมาทุกควายนี่ แกชอบควายไหนที่สุด
ฉันก็ชอบทุกควายแหละพี่เลี้ยงมาทุกตัวก็รักมาทุกตัวแหละเนาะ
เดี๋ยวถามหน่อยแล้ววันนี้แกมาร้องเพลงแกเอาควายมาด้วยไหม
ฉันล่ามไว้แถวๆรอบนอกฮอน่ะ
รอบๆหอแฟนๆครับ ออกไปข้างนอกระวังจะไปปัสสาวะชิงช่องอะไรระวังเขาควายกันบ้างเนอะ
แหมมันไม่ขนาดนั้นหรอก
นาง
ว่าไงพี่
เดี๋ยวนี้นางก็สวยวันสวยคืนขนาดนี้พี่ว่าเปลี่ยนอาชีพจากเลี้ยงควายมาทำอย่างอื่นเถอะ
เอางั้นเหรอ
แกเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นได้ไหมแกเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นได้ไหมนอกเสียจากเลี้ยงควายแกทำอะไรเป็นบ้าง
สรุปนี่ยังไงยังไงแกก็ไม่ให้ฉันเลี้ยงควายเลยใช่ไหม
ก็งามขนาดนี้จะไปเลี้ยงทำไมควายทำอาชีพอื่นดีกว่า
เปลี่ยนก็เปลี่ยน
อ่ะ
ไม่ให้เลี้ยงควายฉันก็จะไปขายหอย
ป๊าดเยแตน
อะไรพี่
อาชีพแกแต่ละอาชีพเนี่ยแกเลือกได้ดีจริงๆเลยไม่เลี้ยงควายจะไปขายหอย
แกไม่รู้หรือไงว่าอาชีพขายหอยมันรายได้ดีมากเลยนะพี่
เอ้ารายได้ดีนะ
โอ้ยได้เงินเป็นกอบเป็นกำเลย
เหรอถ้างั้นขายก็ขาย
เออ อะ ไม่ให้เลี้ยงควายฉันขอจะไปขายหอยไม่ให้เลี้ยงควายฉันขอจะไปขายหอยแต่งตัวให้สวยสักหน่อยไปยืนขายหอยข้างทาง
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที่ขายมันต้องมีต้องมากต้องหมายจะไปยืนขายทำไมข้างทางไม่กลัวสิบล้อมาโบกเหมาหอย
กระตะเพียมันจะมีคนเหมาเนาะ